ดีครับ
ครับผม ค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลด้านไหนคะ
พอดีเห็นเบอร์นี้โทรมาบอกว่ามีพัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เป็นเพราะอะไรครับผม
รบกวนแจ้งหมายเลขพัสดุพร้อมชื่อและนามสกุลค่ะเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล
ในเลขพัสดุเขาไม่ได้แจ้งอะไรอะไรมาเลยเขาโทรมาบอกว่ามีพัสดุตกค้างอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม
สะดวกเป็นชื่อและนามสกุลไหมคะเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลถ้าหากว่าไม่สะดวก
อ่าครับผมได้ครับผมได้ครับ สะดวกครับผม ฮัลโหลครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสิริพงษ์ครับ
สอศาลาใช่ไหมคะ
ครับผม
สิริพงษ์นามสกุล
นามอยู่ครับ
งามอยู่หรือว่างานอยู่
นามนามนาม
นออามอนามเหรอคะนอหนูสระอามอม้า
ครับผมครับผม
ออ่างยอยักษ์สระอูไม่เอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คุณสิริพงษ์งามอยู่
ครับผม
รบกวนถือสายรอสักครู่ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าเบอร์โทรศัพท์082นะคะ7134849ถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ค่ะคุณลูกค้าฉันได้ทำการตรวจสอบข้อมูลของคุณลูกค้าแล้วนะคะ
ครับผม
คุณลูกค้าสะดวกคุยไหมครับพอดีเสียงรถดังมากอะค่ะ
อืมไม่ได้ผมไม่ได้ขับรถนะผมอยู่ในห้องเนี่ยครับ
เหมือนมันเสียงรถผ่านอย่างเงี้ยค่ะสะดวกคุยไหมคะ
สะดวกครับผมผมไม่ได้อยู่ในอาคารเออผมไม่ได้อยู่ข้างนอกผมได้ขับรถนะผมอยู่ในอาคารนะ
ดิฉันไม่ได้บอกว่าคุณลูกค้าขับรถค่ะหูตึงเหรอคะแคะหูด้วยนะคะ
อะไร
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ทำไม
โทรมาเลยพูด